ทดสอบการทนไฟของโป๊ะตะเกียงโคแมนใหญ่ ใส่พวกตะเกียง 220 228 290 295 นะครับ เรามาดูกันนะครับ ใช้หัวพ่นไฟเป่าเป็นที่เนื้อแก้วเลยนะครับ แดงแล้วนะครับ ไม่แตกนะครับ ลองดูใบบนนะครับ นี่ก็แดงแล้วนะครับ ไม่แตก แดงแล้วครับ ไม่แตกเหมือนกันใบนี้ใบกลางนะครับ แดงแล้วไม่แตก ใบริมนะครับ แดงแล้วนะครับ ไม่แตกสรุป ผ่านทั้งหมดนะครับ